สิบ สัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเป็นทุกข์ ฉบับยาวจัดเต็ม ทุกวันนี้ความเครียดและความทุกข์สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินความสัมพันธ์ หรือแม้แต่สุขภาพตัวเองและคนรอบข้าง บางครั้งการเป็นทุกข์อาจไม่แสดงออกชัดเจนด้วยการร้องไห้ฟูมฟายเสมอไป แต่จะค่อยๆสะสมในรูปแบบของพฤติกรรมอาการทางร่างกายและความรู้สึกภายใน วันนี้เรามาเจาะลึกสิบสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังเป็นทุกข์ ซึ่งหากพบว่าตรงหลายข้อหรือเกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนาน นั่นหมายความว่าคุณควรดูแลสุขภาพใจอย่างจริงจังแล้วล่ะ หนึ่ง อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย หรือโมโหกับเรื่องเล็กน้อย ทำไมเป็นสัญญาณ เวลาที่เราเป็นทุกข์หรือเครียดอยู่ลึกๆร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนที่กระตุ้นระบบประสาท ทำให้อยู่ในโหมด สู้หรือหนี Fight or Flight ตลอดเวลา คุณอาจพบว่าตัวเองหงุดหงิด หรือฉุนเฉียวได้ง่ายๆกับเรื่องเล็กๆ เช่นเสียงคนเคี้ยวข้าวดังนิดเดียวก็ทนไม่ได้ หรือรถขับช้าก็ทำให้คุณหัวเสียมากเกินปกติ ตัวอย่างสถานการณ์ พอมีคนทักเรื่องงานคุณกลับโมโหเกินเหตุ ทำไมต้องถามจุกจิก หรือเพื่อนล้อเล่นอะไรนิดเดียวก็กลายเป็น ฉันไม่ขำด้วย ตัดบทแรงๆจนคนรอบข้างงง แนวทางแก้ไข สังเกตตัวเอง ถ้าเริ่มหงุดหงิดบ่อย ตั้งแต่ตื่นนอนลองตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นในใจฉัน ฝึกหายใจลึกๆ ถ้ารู้สึกจะประตูให้หยุดนับหนึ่งถึงสิบหรือสูดลมหายใจลึกๆสักสองถึงสามรอบเพื่อลดระดับอะดรีนาลีน ระบายความเครียด คุยกับเพื่อนสนิทออกกำลังกายทำงานอดิเรกแทนที่จะเก็บไว้จนระเบิด มาที่ซ่องเราสิ